เทพทลายนภา ตอนพายุฝนตั้งเค้า ฟู่อิงกอดรัดวัวบ้าตัวหนึ่งที่ด้านหลังเป็นเกวียน ซึ่งเกิดเปลวอัคคีพวยพุ่งขึ้นฟ้าแทบไม่รู้สึกตัวว่าอยู่แห่งหนใด วัวบ้าใช้ระดับความเร็วที่น่าตระหนก วิ่งออกจากสมรภูมิการต่อสู้ หลังจากผ่านการพักผ่อนโคจรพลังฟู่อิงค่อยฟื้นฟูพละกำลังมาบ้าง มาดว่ายังไม่สามารถเกรงลมปราณลงมือ แต่ยังสามารถหลบหนีได้ ยามนั้นเสียงฝีเท้าม้าอันสะเทือนเลื่อนลั่น ยิ่งมายิ่งเข้าใกล้ฐานมองโกลจำนวนมาก ควบม้าไล่กวดตามมา ฟู่อิงปลุกปลอบสติ กระโดดพ้นจากหลังวัวร่วงลิ่วลงในเงามืดที่มุมถนน เกาเตียนจิ้งที่ยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองดูแสงโคมไฟซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของทะเลสาบ ข้างหูแว่วเสียงโห่ร้องฆ่าฟันสะท้านถึงแผ่นฟ้า หัวใจเต้นระทึกตูมตาม ไม่ทราบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวมารนั้นหรือไม่ พลันแว่วเสียงตบประตูดังขึ้น ประตูบ้านถูกผลักเปิดออก มนุษย์โลหิตผู้หนึ่งถาโถมเข้ามา นั่นไม่ใช่ฟู่อิงยังมีผู้ใดหรือ ฟู่อิงกล่าวว่า รีบเช็ดคราบโลหิตที่หน้าประตูทิ้งไป เกาเตียนจิ้งก็ได้ปฏิบัติตาม ฟู่อิงนอนกับพื้นกระทั่งเรี่ยวแรงกระดิกนิ้วยังไม่มี เกาเตียนจิ้งเบือนหน้ามองมา ฟู่อิงจึงยิ้มพลางกล่าวว่า คุณหนูเกาข้าเจ้ารุดมาฟังท่านดีดพิณ เกาเตียนจิ้งขมวดคิ้วเรียวงามกล่าวว่า หากท่านยังไม่พักผ่อนคงต้องรอถึงชาติหน้าค่อยได้รับฟัง ฟู่อิงหลับตาลง นับตั้งแต่การชุมนุมที่ศาลเจ้าซันจวิน บนที่ราบหลิวหมาเป็นต้นมา เขาไม่เคยพบกับความสงบถึงเพียงนี้มาก่อน ตำรางักฮุยส่งมอบให้แก่หลงจุนอี้แล้วความสำเร็จล้มเหลวภายหลังจากนี้ สุดที่ฟู่อิงจะข้องเกี่ยวได้ ทั้งยังเป็นเรื่องของวันหน้าแล้ว เมื่อฟู่อิงตื่นขึ้นมา ก็เป็นยามเที่ยงของวันที่สอง กลับหลับไหลไปหกชั่วยามเต็มๆ ฟู่อิงอาศัยการหลับอย่างสนิทหลอมรวมเข้ากับฟ้าดิน ยามนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกมีกำลังวังชาอย่างเต็มเปี่ยม อาการหมดเรี่ยวสิ้นแรง หลังกรำศึกอาบเลือดปราศจากการเป็นปลิดทิ้ง ฟู่อิงกวาดตามองรอบข้าง พบว่าอยู่ในห้องเล็กๆที่เงียบสงบ ตกแต่งอย่างเรียบง่ายหลังหนึ่ง นอกจากกลิ่นหอมจางๆแล้ว ไม่อาจนึกโยงว่านี่เป็นห้องส่วนตัวของหญิงสาวนางหนึ่ง โดยเฉพาะหญิงงามที่มีศิลปะวิทยา อาศัยเสียงพิณสร้างชื่อทั่วแดนเจียงหนัน เช่นเกาเตียนจิ้ง ฟู่อิงลุกจากเตียงเดินออกจากห้องมาถึงห้องรับแขกที่ตกแต่งพอประมาณหลังหนึ่ง ความทรงจำเมื่อคืนของตนเองสิ้นสุดในที่นี้ คาดว่าเกาเตียนจิ้งต้องเปลืองมือเปลืองเท้า เคลื่อนย้ายตนเองขึ้นไปบนเตียงของนางไม่น้อย ด้วยหญิงงามอันหยดย้อยเช่นนางกับสภาพอันทุลักทุเลตอนนั้น ฟู่อิงพอหวนนึกถึง เกิดความรู้สึกสมใจที่ได้กลั่นแกล้งก่อกวนชนิดหนึ่ง ที่กลางห้องรับแขกจัดวางโต๊ะพิณ บนโต๊ะเตี้ยมีพิณโบราณเจ็ดสายคันหนึ่ง ตอนนี้พิณอยู่คนไม่อยู่ตามเหตุผลยังไม่ถึงเวลาที่เกาเตียนจิ้งจะไปทำงานที่หอกระจายหอมโฉสการอยู่หนใดหรือ พานปรากฏกลิ่นหอมของข้าวปลาอาหารโชยมาฟู่อิงท้องลั่นโครกคลากรีบสืบเสาะไปยังที่มาของกลิ่นหอม ฟู่อิงลังเลเล็กน้อยค่อยผลักประตูข้างด้านขวามือของห้องรับแขกออก ภายในเป็นห้องหนังสือหลังหนึ่งกึ่งกลางห้องตั้งโต๊ะหนังสือตัวหนึ่ง ยามนี้ที่จัดวางบนโต๊ะไม่ใช่หนังสือหนังหาที่แท้เป็นข้าวและกับซึ่งปิดฝาเอาไว้ ฟู่อิงไม่เกรงอกเกรงใจ นั่งลงรับประทานเป็นการใหญ่ ในใจของเขาเมื่อเกิดความอบอุ่นคล้ายสูดได้กลิ่นหอมจากมือเรียวงามของเกาเตียนจี้ เมื่อมองผ่านหน้าต่างห้องหนังสือไปที่เบื้องนอกมีไม้ดอกร่มรื่นเต็มไปด้วยชีวิตชีวา บ้านของเกาเตียนจิ้งแม้ไม่ใหญ่โต แต่เฉกเช่นนกกระจิบ แม้ตัวเล็กแต่มีเครื่องในครบถ้วน เป็นสถานที่เหมาะกับการอยู่อาศัยอย่างสงบ หญิงงามนางนี้กอบด้วยบุคลิกลักษณะพิเศษชนิดหนึ่ง ต่างกับสามัญชนอันคร่ำครึได้แต่พิจดูแต่ไกล ไม่ทราบว่าแซ่ทวนลมลู่หลันถิง กับนางมีความสัมพันธ์อันใด เมื่อตอนที่ตนเองส่งมอบจดหมายของลู่หลันถิงแก่นาง กลับนางกลับฉีกทิ้งไปนับเป็นที่ขบคิดไม่เข้าใจ ในยามนั้นแว่วเสียงผลักประตูเบาๆ เงาร่างอ่อนแอนแช่มช้อยของเกาเตียนจิ้งพิ้วกายเข้ามา ใบหน้าอันงามงดยังคงโศกราบเรียบถึงเพียงนั้น ฟู่อิงกล่าวด้วยความขอบคุณว่า คุณหนูกาวมีวิชาพิณล้ำเลิศนึกไปถึงฝีมือการปรุงอาหารก็ยอดเยี่ยมถึงเพียงนี้ เกาเตียนจิ้งเห็นเขานั่งสงบแน่วนิ่งมาดว่าวางท่าเขื่องโข แต่น้ำเสียงแสดงว่ากล่าวจากใจจริงทำให้ไม่อาจอาละวาดได้จึงกล่าว ท่านรับประทานอย่างมุมมามคล้ายวัวเคี้ยวดอกโบตันไหนเลยร่วงรู้ถึงรสชาติหรือ หวนนึกถึงบุรุษผู้นี้บรรดาให้จิตใจตัวเองเกิดละลอกขึ้น เมื่อครู่นางเพิ่งไปอย่างหอกระจายหอมยกเลิกนัดหมายดีดพิณในคืนนี้ เพื่อมีเวลาอยู่บ้านให้มากกว่าเดิม ยามนั้นปรากฏมีผีเสื้อคู่หนึ่งโบยบินถึงริมหน้าต่าง ปีกทั้งสองข้างยามโบกกระพือ เผยเห็นลวดลายอันสวยงามตามลำตัว ภายใต้แสงอาทิตย์สาดส่องโบยบินอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้าโดยเสรี ฟู่อิงเห็นเกาเตียนจี้เมื่อมองดูผีเสื้อที่บินร่อนคู่นั้น ด้วยจิตใจที่จดจ่อจึงกล่าว ผีเสื้อลายคู่นี้สวยงามยิ่ง เกาเตียนจี้กล่าวเสียงราบเรียบว่า ที่ข้าพเจ้าสนใจไม่ใช่เปลือกนอกที่สวยงามของพวกมัน นางขบคิดเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าอิจฉาเลื่อมใสพวกมันผีเสื้อมีชีวิตที่กระชั้นสั้นทำให้พวกมันผ่านทุกช่วงเวลาที่แปลกใหม่ประทับใจ ภาพลักษณ์ที่ไม่สร้างความร้าวใจแก่พวกเรา เช่นอาทิตย์ทอแสงอาทิตย์ตกดินฝนน้ำค้างลมโชยโบก ล้วนเป็นความตื่นเต้นยินดีต่อพวกมันไม่มีการทบทวนซ้ำและไม่มีเวลาที่สูญเปล่า ฟู่อิงบังเกิดความประหลาดใจ จ้องใช้สายตาอีกแบบหนึ่ง มองดูนาง มุมมองของเกาเตียนเจี้ยงนี้แฝงหลักปรัชญา แต่เต็มไปด้วยกลิ่นอายอันเศร้าสร้อย ต้องนึกใคร่ครวญในใจ เกาเตียนเจี้ยงกล่าวว่า เหตุใดท่านไม่ถามถึงชะตากรรมของพันธมิตรร่วมรบของท่านเหรอ ซุ้มเสียงของนางแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฟู่อิงกลับเงยหน้าขึ้น แน่นอนหนทางเพียงหนึ่งเดียว คือจากไปในบัดดล นึกถึงตอนนี้ฟู่อิงจึงผุดลุกขึ้น ขณะไม่ทราบว่าจะเอ่ยปากอย่างไร เกาเตียนจิ้งจึงกล่าวว่า ท่านคิดไปแล้วหรือฟู่อิงกล่าวว่า บุญคุณของคุณหนูเกาเราผู้แซ่ฟู่ไม่ขอลืมเลือน วันหน้ามีวาสนาย่อมได้พบกันใหม่ เกาเตียนจิ้งหันหลังให้ช้าๆกล่าวเสียงราบเรียบว่า เราท่านต่างอุดมการณ์ไม่อาจร่วมกระทำเรื่องราว พบหน้าหรือไม่มีข้อแตกต่างอันใดหรือฟู่อิงความจริงคิดกล่าววาจาระรื่นหูสักหลายคำแต่หวนนึกถึงไม่ควรรั้งอยู่นาน จึงลอบทอดถอนใจคำหนึ่งหันกายจากไป บนท้องถนน แสงแดดแผดจ้า ดินฟ้าอากาศแจ่มใส ฟู่อิงเดินสายอาดไปตามตลาดร้านถิ่น ไม่คล้ายกับศัตรูหมายเลขหนึ่งของฝ่ายมองโกล ในความคาดคิดของเขา ยอดฝีมือฝ่ายมองโกลที่ร่วมล้อมปราบเขาตอนนี้ยังอยู่ในช่วงพักผ่อน โดยเฉพาะยอดฝีมือที่เคยต่อสู้กับเขา หรือไม้เท้าคู่สุดยอด ยิ่งต้องขังตัวเองฝึกฝีมือในห้องหับอันมิดชิด ฟื้นฟูพลังลมปราณที่สูญเสียไป โดยขึ้นอยู่กับพลังการฝึกปรือของแต่ละคน เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเช่นเดียวกับฟู่อิง ซึ่งใช้เวลา6-7ชั่วยาม ก็ฟื้นฟูพลังฝีมือดังเดิม ตอนนี้กล่าวได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่แนวป้องกันของฝ่ายมองโกลเปราะบางที่สุด แน่นอนซือฮั่นเฟยเจ้าความคิด ต้องวางมาตรการเอาไว้มิให้ศัตรูฉกฉวยโอกาสได้ แต่เป็นที่แน่ใจว่าต้องเน้นการป้องกันที่ด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะ บนท้องถนนมีผู้คนสัญจรคับข้าง บางครั้งปรากฏทหารมองโกลขบวนแล้วขบวนเล่าเคลื่อนผ่านไปล้วนไม่รู้จักฟู่อิงแสดงว่าไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้เมื่อคืน เหล่านี้ล้วนเป็นทหารรักษาความสงบ เปรียบกับหน่วยรบเมื่อคืน แสดงว่ามีภาระหน้าที่และขอบเขตความเคลื่อนไหวที่แตกต่าง ฟู่อิงเดินตรงไปยังประตูเมือง ในใจเพียงคิดไปจากที่นี้โดยเร็ว หลังจากนี้จะไปที่ใดสู่แห่งหนใด รอจนออกจากเมืองแล้วค่อยคิดอ่าน พร้อมกันนั้นบังเกิดความคิดหลายประการขึ้น ไม่ทราบจู้หูหยินเป็นอย่างไรหรือฉีปี้เศร้าใช่ติดตามหลงจุนอี้กลับลงใต้ไปโดยปลอดภัยหรือไม่ ในยามนั้นฟู่อิงรู้สึกตัวว่าถูกคนสะกดรอยตาม ฟู่อิงไม่แสดงท่าทีผิดปกติ ถลำวูบเข้าตรอกแคบตรอกหนึ่ง เห็นสองฝ้าข้างก่อกำแพง ตรอกแคบทั้งเส้นเห็นอย่างชัดเจน ฟู่อิงกำลังใกล้ควรว่า คนสะกดรอยยังจะติดตามอย่างไร โดยไม่ถูกพบเห็นก็มีคนเดินเข้าตรอกแคบมา อย่างเร่งร้อน ฟู่อิงเลื่อนมือแตะด้ามดาบ แผ่พุ่งรังสีการฆ่าฟันขุมหนึ่ง ออกครอบคลุมผู้มาเอาไว้ คนสะกดรอยเป็นชายกลางคนผู้หนึ่ง คนผู้นี้คุ้นหน้าคุ้นตา จากนั้นฟู่อิงจดจำออกว่า ตอนอยู่บนหอกระจายหอม คนของหลงจุนอี้ซึ่งนำโดยฉีปี้เศร้า ลอบจู่โจมกวนเจี๋ยและพวก คนผู้นี้ก็อยู่ในจำนวนนั้น จึงรีบร่างพลังการฆ่าฟันกลับมา ชายกลางคนนั้นกระแทกนั่งลงบนพื้น ใบหน้ากลับกลายเป็นขาวซีด หอบหายใจไม่หยุดยั้งมาดว่าฟู่อิงยังไม่ลงมือ แต่รังสีการฆ่าฟันของเขาเฉกเช่น ทัพม้าโถมทะยานบืนดีเช่นนี้ไหนเลยต้านทานรับได้ ชายกลางคนนั้นรู้สึกมีพลังกดดัน อันมหาศาลกดกระแทกใส่ทรวงอก พลังอันกล้าแข็งกลุ่มนี้ยังแฝงแรงดึงดูดชนิดหนึ่ง ทำให้มันคิดล่าถอยก็ทำไม่ได้พริบตานั้นลมหายใจติดขัด อวัยวะภายในใกล้จะระเบิด ต่อทั้งร่างปวดแปลบราวถูกเข็ม แทง หากไม่ใช่ฟู่อิงรั้งพลังการฆ่าฟันกลับคืน เกรงว่ามันคงขาดใจตาย ม่านแม้เป็นเช่นนั้นยังคงได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างมาก ฟู่อิงยืนอยู่ที่ห่างไปวาเศษ จับตาดูชายกลางคนที่นั่งกับพื้นอย่างเย็นชา ทำท่านิ่งเฉยดูดายท่าทีเช่นนี้บังเกิดเป็นความกดดันทางจิตใจ ดังนั้นชายกลางคนนั้นพอหายใจตามปกติ รีบลุกขึ้นยืนกล่าวอย่างเปิดอกว่า จอมยุทธฟู่โปรดอภัยที่ผู้น้อยเสียมารยาทเราเจิ้งตงเฉิงทำงานให้กับคุณหนูฉีปี้เศร้า ในสังกัดจอมทัพหลงจุนอี้คราครั้งนี้ได้รับคำสั่งคุณหนูเชิญจอมยุทธฟู่ไปพบปะสนทนา ฟู่อิงขมวดคิ้วกล่าวว่า หรือว่าคุณหนูฉีไม่ได้ติดตามหลงจุนอี้กลับมณฑลกวางตุ้งตอนใต้หรือ ชายกลางคนนามเจิ้งตงเฉิง กล่าวอย่างนอบน้อมว่าเป็นเช่นนั้นจริง แต่สาเหตุความในของเรื่องราวไม่ทราบชัดดูท่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ จอมยุทธฟู่เพราะว่าคุณหนูฉีกระจายกำลังคนทั้งหมดสั่งให้หาตัวจอมยุทธฟู่ให้พบ ฟู่อิงคาดเดาว่าคนผู้นี้ทราบเรื่องอย่างจำกัด ดูท่ามีแต่พบกับฉีพี่เศร้า ค่อยล่วงรู้สาเหตุความใน ฟู่อิงพบกับฉีปี้เศร้าที่บ้านเล็กๆ ทางตัวเมืองตะวันออกหลังหนึ่ง นางผลัดเปลี่ยนเป็นสวมชุดนักบู๊ที่รัดรูปสีน้ำเงินทะเลสาบ แฝงความเข้มแข็งองอาจหมดจดสดใสน่าประทับใจ เป็นเสน่ห์ความงามอีกแบบหนึ่ง ฉีปี้เศร้าโบกมือไล่ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดไป รอจนภายในห้องเพียงหลงเหลือพวกเขาสองต่อสองนงรามเฉิดฉัน ซึ่งเปลือกนอกปฏิเสธผู้คนจนห่างไกล มีรูปโฉมความงามเป็นที่เลื่องลือนางนี้กลับคล้ายภูเขาน้ำแข็งที่พลันละลายลูกหนึ่งผัวกายดุจนางแอ่นคืนสู่โรงลางเข้าสู่อ้อมอกของฟู่อิง ฟู่อิงคล้ายโอบกอดอัคคีกลุ่มหนึ่ง หวนนึกถึงที่ริมทะเลสาบซีหู ตนแบกร่างอันงดงามนี้สู้ศึกตลอดราตรีพลันพบว่าหญิงงามในอ้อมอก กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเลือดเนื้อตนเอง นั่นเป็นคืนหนึ่งที่ยากลืมเลือนจริงๆ จันทร์กระจ่างยังคงอยู่สาดส่องโฉมตรูคืนถิ่น ฉีพี่เศร้าเงยหน้าขึ้นในอ้อมอกของเขาใช้เส้นเสียงที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดของนาง กล่าวเบาๆว่าฟู่อิงฟู่อิงข้าเจ้าเข้าใจว่าไม่ได้พบกับท่านอีกแล้ว ในช่วงสงครามรบพุ่งวุ่นวายเช่นนี้ ติดตามคิดตามหาคนผู้หนึ่ง หากไม่ใช่ลิขิตของโชคชะตา ไม่ต่างกับงมเข็มในมหาสมุทรฟู่อิงหลับตาลงครุ่นคิด ประสบการณ์ใน 20 กว่าวันที่ผ่านมานี้ช่างเพลิดเพลินเปลี่ยนแปลงมากมีสีสันและคาดคิดไม่ถึงป่านนั้น ฉีปี้เศร้ามองดูบุรุษที่นางเคยฝากชีวิตไว้ เขาคล้ายกับขุนเขาที่ตั้งตระหง่าน กลางพายุฝนโดยไม่ล้มลง ในใจเต็มเปี่ยมด้วยอารมณ์ความรู้สึก อันร้อนระอุ มาดว่าต้องตายเพื่อเขาก็ยินยอมพร้อมใจ แววเสียงฉีพี่เศร้ากระทบโสตผู้หญิงว่า ฟู่หลางชายคนรักแซ่ฟู่ หลังจากนี้พวกเราจะไปยังแห่งหนใดหรือ ฟู่อิงตื่นจากห้วงความคิดกล่าวว่า ขุนเขาลำน้ำทั่วล่าล้วนแต่งดงามตระการตามีที่ใดไปไม่ได้หรือ ขณะกล่าวห้วงสมองปรากฏภาพภูเขาสูง แม่น้ำใหญ่นอกกำแพงฉางเฉิงขึ้น ฉีปี้เสาสถานขึ้นคราหนึ่ง คล้ายกับคาดคิดไม่ถึงมาก่อน ฟู่อิงก้มศีรษะเพ่งพิศใบหน้าของหญิงงามในอ้อมอกอย่างสงสัยใจ นึกโยงไปถึงเมื่อคราก่อน ในวัดคงซานหลิงซื่อสันเขาเชียนหลี ก็ก้มศีรษะมองดูจู้หูหยิน ฉูฉูเช่นนี้อดสะท้อนใจไม่ได้ หวนนึกถึงปุยเมฆกลางหาวราวภูษาขาว ชั่วครู่ชั่วคราวแปลเปลี่ยนเป็นสุนัขดำ เรื่องราวทางโลกไม่จีรังยั่งยืนยาว ที่จริงแท้แน่นอนคือ ยามนี้ชั่วพริบตาก็กลายเป็นควันเมฆที่ผ่านตาไป ฉีพี่เสาจ้องมองดวงตาฟู่อิงรู้สึกถึงอารมณ์ความรู้สึกในดวงตาของเขากล่าวเบาๆว่า ฟู่หลางชาติบ้านเมืองรุ่งเรืองเสื่อมโทรมทุกผู้คนล้วนมีภาระ ด้วยคุณสมบัติอันเลิศล้ำของท่านย้ายไม่เข้าร่วมกับพวกเราขับไล่อารีราชศัตรู ช่วยเหลือปวงประชาหลุดพ้นจากทุกเข็ญหรือ ฟู่อิงคล้ายถูกน้ำเย็นราดรดอย่างศีรษะบังเกิดความแหนงหน่ายแล่นจู่โจมจิตใจกล่าวเสียงราบเรียบว่าเราผู้แซ่ฟู่ไม่มีจิตปณิธานใหญ่ยากจะแบกรับหน้าที่สำคัญได้ รู้สึกร่างของหญิงงามในอ้อมอกกลับกลายเป็นแข็งทื่อถึงแม้ทั้งสองยังโอบกอดกันแนบแน่นแต่ความรักอันซาบซึ้งเมื่อครู่กลับอันตรธานไปสิ้น ฉีปี้เสาผลักไสฟู่อิงออกเบาๆหันหลังให้อีกฝ่ายกล่าวว่า ฟู่หลางท่านไหนเลยนึกถึงแต่ตัวเองผู้เดียวได้ คราก่อนท่านเสี่ยงชีวิตบุกสู่วังเร้นลับใต้ดินนำตำรางักฮุยมามอบต่อพวกเราเป็นความกล้าหาญอันยิ่งใหญ่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนพลิกมีโอกาสขับไล่มังกรไปฟู่หลางไหนเลยนิ่งดูดายได้ฟู่อิงบังเกิดความเบื่อหน่ายรำคาญเดินช้าๆไปยังหน้าต่างที่อยู่ใกล้บานหนึ่งที่เบื้องนอกแสงอาทิตย์สาดส่องล่าธรรมชาติยังงดงามทุกเพียงนั้น แต่การต่อสู้ช่วงชิงระหว่างคนต่อคน กลับไม่มีวันสิ้นสุดยุติ แววเสียงอันสดใสเย็นชาของฉีปี้เสาดังขึ้นที่ด้านหลังว่าคนต่างมีปณิธานเราฉีปี้เสาย่อมไม่อาจคุกคามบังคับหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่าตอนนี้ข้าเจ้าจะเดินทางกลับกวางตุ้งหากแม้มีวาสนาอาจมีวันพบกันใหม่กล่าวถึงตอนท้ายซุ้มเสียงสั่นเครืออยู่บ้างฟู่อิงได้ยินเสียงฝีเท้าของฉีปี้เสาเดินออกนอกประตูห่างหายไปทีละน้อย ห้วงสมองกลับกลายเป็นขาวว่างเปล่าพริบตานั้นบ้านเรือนทั้งหลังคงเหลือแต่เขาคนเดียว และหัวใจที่เย็นเฉียบของเขาฟู่อิงรอบตกลงใจเพียงคิดไปจากเมืองหังโจวโดยเร็ว จึงหันกายเดินไปยังประตูบ้าน ขณะจะผลักประตูออกมีคนชิงผลักประตูเข้ามาก่อนก้าวหนึ่งฟู่อิงใจสั่นสะท้านทราบว่าเมื่อครู่ตนเองมาเกิดความกัดกลุ้มใจพลังฝีมือลดทอนลงมากมายกลับไม่รู้สึกตัวว่ามีคนเข้าใกล้ คนผู้นี้จมูกงองุ้มรูปกายสูงใหญ่บรรดาให้ผู้คนพบเห็นครั้งเดียว ยากลืมเลือนกลับเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของคนตามีสีได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บัญชาการศึกในที่นี้โจเหอนั่นเอง คนทั้งสองจับจ้องมองกันและกันดวงตาทอประกายอันเจิดจ้ามาฟู่อิงเลื่อนมือกุมด้ามดาบปรากฏรังสีการฆ่าฝันปกคลุมไปทั่วห้อง โจเหอก็โคจรพลังฝีมือ ต่อต้านพลังสภาวะอันแข็งกล้าของฟู่อิง ทั้งสองปรามือกันหลายครามีแต่ครั้งนี้ที่เผชิญหน้ากัน โจเหอกล่าวว่าพี่ฟู่สูงเยี่ยมยิ่งกล่าวฟื้นฟูพลังฝีมือรวดเร็วถึงเพียงนี้ช่างเหนือความคาดหมายของเรานักเป็นเหตุให้มาตรการต่างๆไม่อาจใช้ออกได้ คนผู้นี้กลางเปิดเผยตรงๆแม้แต่ฟู่อิงที่เป็นศัตรูยังบังเกิดความรู้สึกที่ดีต่อมันจึงกล่าว ข้าเจ้ากำลังจะออกจากเมืองหลังจากนี้เราท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันมีคำพูดใดโปรดกล่าวอย่างรวบรัด เขาได้รับความกระทบกระเทือนใจจากฉีปี้เสาเพียงคิดหลบเร้นเข้าป่าเขาค้นหาความลับของม้วนภาพเทพประยุทธ์ส่วนเรื่องราวทางโลกทั้งปวงไม่คิดเกี่ยวข้องอีก โจเหอมีสีหน้าตื่นเต้นสงสัยงงงันวูบจึงกล่าวว่า คำพูดของปี้ฟู่คล้ายขาดการใกล้ควรทราบว่า ยามใดที่ม้วนเข้าสู่บุญคุณความแค้นของมนุษยชาติไหนเลยถอนตัวไปโดยง่ายดายได้ วันนี้ที่มาอย่างที่นี้ย่อมมีเรื่องสำคัญคิดเรียนบอก ฟู่อิงขมวดคิ้วทำท่าขุ่นข้องรำคาญ จั่วเหอกล่าวว่าท่านขานยิ่งใหญ่มีราชโองการมาให้ปิดถนนเจี้ยนเอียน ซึ่งเป็นถนนหลักของเมืองหางโจวต่อทั้งสายในวันที่ 15 เดือน 7 ยอดฝีมืออันดับหนึ่งของฝ่ายเรานามเมิ่งเช่อสิงจะต่อสู้กับท่านบนถนนยาวในเวลายามเที่ยงของวันดังกล่าว ดังนั้นเราเดินทางมานัดหมายโดยเฉพาะ ฟู่อิงงุนงงเล็กน้อย จากนั้นแหงนหน้าหัวเราะดังยาวนาน กล่าวว่าท่านขานมงคลเกี่ยวข้องใดกับข้าพเจ้าเราผู้แซ่ฟู่คิดไปก็ไปไหนเลยอยู่ใต้นั้นของผู้อื่นการต่อสู้เช่นนี้เราผู้แซ่ฟู่หามีความสนใจไม่ จั่วเหอกล่าวราวมีแผนเป็นมั่นเหมาะว่าท่านอ๋องซือฮั่นเฟยนึกถึงข้อนี้แต่แรกจึงแสดงฝีมือเล็กน้อยหวังให้ท่านตอบรับคำท้าสู้เรื่องราวมีความจำเป็นขออย่าได้ตำหนิ ต่อจากนั้นปรบมือคราหนึ่งมือดีคนตามีสีผู้หนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่นอกหน้าต่างสองมือโอบผินโบราณคันหนึ่งฟู่อิงสถานขึ้นคราหนึ่งทราบว่าในสุดยังคงชักนำความยุ่งยากให้กับเกาเตียนจิ้ง โจเหอกล่าวว่าขอเพียงพี่ฟู่รุดไปตามนัดเราผู้แซ่จัวขอใช้ศีรษะบนบ่าเป็นประกันว่าคุณหนูเกาจะปลอดภัยไร้อันตรายสามารถใช้ชีวิตในเมืองหางโจวสืบไป หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวว่าเรายังรับประกันว่าฉีปี้สาวจะไปจากเมืองหางโจวโดยปลอดภัยเราจะไม่ออกคำสั่งล่าสังหารแต่อย่างไร ฟู่อิงค่อยเข้าใจในบัดดลซือฮั่นเฟยความจริงล่วงรู้ความเคลื่อนไหวของหลงจุนอี้ตลอดเวลา แต่กลับดำเนินนโยบายผ่อนปรนให้พวกมันเติบโตแข็งกล้า ถึงกับพกนำตำรางักคุยไปจุดประสงค์เพื่อให้ชาวฮั่น ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อมงโกลรวมตัวกันเพื่อจู่โจมทำลายในคราวเดียวความคิดอ่านของซือฮั่นเฟยผู้นี้นับเป็นอัจฉริยะบุรุษแห่งยุค ซือฮั่นเฟยจึงเป็นคู่มือที่น่ากลัวที่สุด ฟู่อิงตาสามประกายเจิดจ้าพลันชักดาบออกถือมั่นจอจี้ใส่จั่วเหอแต่ไกลพลังดาบที่สถานทั้งดินฟ้าคุกคามจนจั่วเหอรีบดึงพลั่วคู่ออกมาสถานการณ์ที่ความตึงเครียดขึ้น ฟู่อิงหัวเราะหาร้างพลังกลับคืนกล่าวเสียงกังวานว่า สามารถต่อสู้กับยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งมังกรบนถนนยาวเป็นเรื่องอันสมใจนักพอถึงเวลาเที่ยงเราผู้แซ่ฟู่จะรุดไปตามนัดแต่กาวเตียนจิ้งต้องปล่อยตัวในทันที น้ำเสียงหนักแน่นยืนกราน ไม่ผ่อนปรนประนีประนอมแต่อย่างเด็ดขาด จั่วเหอตัดสินใจในบัดดลกล่าวจริงจังว่า พี่ฟู่ยกขึ้นวางลงได้สมเป็นผู้กล้านะอ้าวหาญเรานับถือเลื่อมใสนัก พี่ฟู่เมื่อรับปากก็เพียงพอแล้ว เราไหนเลยประพฤติเป็นคนต่ำช้าได้ ครั้นแล้วออกคำสั่งให้ปล่อยตัวเกาเตียนจี้และสั่งห้ามไม่ให้ตามล่าฉีปี้เสา ฟู่อิงพอตัดสินใจ ก็สลัดความกลัดกลุ้มทั้งมวลพ้นจากสมองผิวกายจากไป